สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับมาที่อำเภอ ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาที่วัดถ้ำเสือนะครับคุณผู้ชมครับมาดู องค์พระใหญ่นะครับ วัดถ้ำเสือนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เด่นตระหง่านแล้วก็ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือวัดถ้ำเสือ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นะครับบรรยากาศภายในวัด ถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีพระพุทธรูปเด่นตระหง่านแล้วก็สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
นี่เราเจือนนี่เองตะเลิกนารู
บริเวณด้านหลังก็สวยงามมากนะครับนี่คือ ด้านหลังของวัดถ้ำเสือ และตรงบริเวณแห่งนี้นะครับหลังจากกราบไหว้พระพุทธรูปเสร็จก็จะเป็นทางลงนะครับซึ่งสูงชันทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับนี่คือทางลงของวัดถ้ำเสืออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งดูทางลงนะครับ